สวัสดีครับครูอ้นใหญ่ทำไปทั่ววันนี้นะครับได้โฟมรองขอบประตูมานะครับเนื่องจากว่าติดแอร์ที่ห้องนะครับที่เป็นบ้านไม้นะครับก็เลยต้องหาขอบโฟมประตูแบบนี้นะครับมาเพื่อกันแอร์ออกนะครับระหว่างช่องว่างระหว่างประตูกับพื้นนะครับแล้วก็ป้องกันแมลงฝุ่นเข้าฝุ่นออกด้วยนะครับก็สั่งซื้อมาด้วยราคาดีด้วยนะครับก็มาทำการวัดกับขอบประตูของเรานะครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับส่วนที่เกินออกไปแล้วก็ตัดออกนะครับเพื่อที่จะได้สวมใส่ให้เข้าพอดีกับประตูบ้านของเรานะครับก็มีขนาดเผื่อมาให้อยู่แล้วนะครับเมื่อตัดได้ที่แล้วนะครับก็สอดใส่เข้าไปแบบนี้ไม่ต้องติดกาวไม่ต้องติดเทปอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันจะล็อกอยู่กับประตูเลยนะครับอันนี้เกินมาอยู่อีกนิดนึงก็ทำการตัดออกนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนี่ครับก็จะปิดเข้าประตูได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับในการที่มีของช่วยอำนวยความสะดวกแบบนี้เล็กๆน้อยๆมาช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครูอ้นชอบมากไหลมากเลยครับใครสนใจในตะกร้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครูอ้นฝากท้องไว้ที่ร้านขวัญข้าวข้าวมันไก่นะครับอยู่ที่ท่าใหม่ของเรานี่เองนะครับไปไม่ถูกก็เปิดแมปเลยแล้วกันนะครับมีอาหารให้เลือกหลากหลายเลยนะครับแต่ครูอ้นก็ติดใจหนึ่งเมนูที่กินมาหลายสัปดาห์มากแล้วนั่นก็คือข้าวขาหมูนะครับขาหมูไม่หนังพิเศษหนึ่งที่ครับนะครับสั่งไปมาแล้วนะครับเต็มจานจุกๆไปเลยห้าสิบบาทเองนะครับจานนี้นะครับเสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุปร้อนๆนะครับแล้วก็น้ำจิ้ม ข้าวขาหมูที่เด็ดเผ็ดร้อนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับได้มาแล้วนะครับก็พร้อมที่จะรับประทานพร้อมที่จะกินแล้วเพราะว่าหิวมากวันนี้ออกไปกินข้าวตอนเที่ยงทีเดียวนะครับดูนะครับว่าจานใหญ่ขนาดไหนครับได้มาเต็มจานแบบนี้เลยนะครับด้วยความที่เราไม่ได้ทำกับข้าวกินเองที่บ้านนะครับเราก็ต้องออกไปกินข้างนอกนะครับอันนี้เรากินมาโค้นกินมาประมาณ สามสี่ อาทิตย์ได้ทุกวันหยุดนะครับสั่งไปทีละสองกล่องเช้าเย็นเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับไม่แพงด้วยนะครับห้าสิบบาทคือได้เต็มจานใส่กล่องก็คือเต็มกล่องเลยทีเดียวนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับก็ลุยเลยครับหิวมากนะครับกินไปพร้อมกับถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับคนโต๊ะข้างๆเขาก็แอบมองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้เขินเพราะเราชินแล้วนะครับขาหมูเนื้อแน่นๆเลยนะครับเพราะครูอ้นสั่งแบบไม่มีหนังนะครับก็เลยได้แต่แบบเนื้อๆมาเลยนะครับแล้วก็ที่ร้านยังมีเมนูให้เลือกอีกหลากหลายนะครับราคาไม่แพงแล้วก็มีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมายนะครับใครสนใจมีโอกาสก็ลองมาแวะชิมดูนะครับที่ร้านขวัญข้าวข้าวมันไก่ท่าใหม่ครับ
Aon Yai
สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับสแกนนิ้วเข้าทำงานเสร็จแล้วก็มาทักทายนักเรียนในทุกๆเช้านะครับเป็นภารกิจประจำวันของครูอ้นเลยทีเดียวนะครับที่ต้องมาพูดคุยกับนักเรียนก่อนที่จะทำกิจกรรมเข้าแถวในช่วงเช้านะครับนี่วันนี้เจอเซเลบเต่าบินนะครับครูพลอยเต่าบินนะครับแล้วก็มาที่ห้องเรียนแล้วนะครับวันนี้สอนคาบเช้าเสร็จลงไปกินข้าวพร้อมเด็กนักเรียนอีกแล้วมาเจอเด็กชายพุทธนะครับก็ถามอีกแล้วนะครับว่าวันศุกร์ทำไมไม่มาเรียนนะครับแอบแซวนี่กวีวัฒน์ก็มากินข้าวโชว์ครูอีกกิจตัดก็นะครับโม้อยู่นั่นแหละไม่ไปกินข้าวสักทีนะครับช่วงเลิกเรียนนะครับเด็กๆกลับแล้วนะครับคุณครูก็เคลียร์งานต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็เก็บของกลับบ้านได้นะครับในวันนี้มีภารกิจที่จะต้องไป Exercise นะครับต้องไป run นะครับวันนี้ก็สวมรองเท้าคู่ใจออกไปที่สนามบินท่าใหม่เหมือนเดิมนะครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับ at the airport นะครับ so many people here นะครับที่นี่มีคนมาวิ่งเป็นจำนวนมากเลยนะครับวิ่งไปวันนี้ได้ ห้า กิโลตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้นะครับก็หยุดนะครับเดินแล้วก็ออกมาคลายกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะกลับไปหาอะไรกินที่ตลาดนะครับคนก็ยังเยอะอยู่ช่วงนี้มืดเร็วนะครับก็เลยต้องรีบมาวิ่งนะครับไปกินวันนี้กินเมนูเบาๆเนื่องจากว่ายังเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับก็กินข้าวต้มไปหนึ่งชามนะครับกินเสร็จแล้วนั่งคุยกันสักครู่หนึ่งก็เดินทางกลับมาที่บ้านพักนะครับพร้อมกับครูลูกชิดวันนี้ไปกันสองคนครับ สวัสดีวันอังคารครับทุกๆคนนะครับเช้าวันนี้ลมหนาวมาแล้วนะครับออกจากบ้านพักมารู้สึกว่ามีลมพัดมาต้องกายอากาศเย็นๆนะครับมาทักทายนักเรียนเหมือนเดิมในทุกเช้านะครับที่อาคารโดมก่อนทำกิจกรรมเข้าแถวในทุกๆวันนะครับวันนี้มีกิจกรรมด้วยที่โรงเรียนนะครับกิจกรรม Cambodia Day นะครับกิจกรรมเกี่ยวกับ ภาษาเขมรนะครับที่โรงเรียนจัดขึ้นนะครับนักเรียนก็ได้ดูการแสดงไปเด็กชายพูดบอกว่าอยากตรวจฟันนะครับมาดูหันหน้ามาใส่กล้องนะครับชอบมาแซวครูนะครับแล้วก็ขึ้นไปรอนักเรียนที่ห้องเรียนในเช้าวันนี้หลังจากเสร็จกิจกรรมครับนักเรียนก็มารอแล้วบางคนนะครับนี่แล้วก็คาบบ่ายนะครับคนนี้เรียนเที่ยงนะครับแต่มารอตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยก็ว่าได้อ่าไม่เป็นไรก็มานั่งนะครับวันนี้อากาศเริ่มหนาวนะครับเห็นนักเรียนใส่เสื้อแขนยาวมาถอดไว้เลยเอามาลองใส่ดูนี่นะครับเท่ไหม <laughs> ยืมนักเรียนมาใส่ดูค่าเวลาก่อนสอนนะครับในวันนี้นะครับมีนักเรียนเอาส้มมาให้ด้วยหนึ่งลูกวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เริ่มเรียนกันวันนี้เขียนแบบนะครับมสองทับสามตั้งใจดีมากเลยนะครับทำงานเสร็จครบทุกคนนะครับเยี่ยมมาก good boy นะครับแล้วก็เลิกงานแล้วเหมือนเดิมนะครับไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องกลับไปทำให้เป็นภารกิจปกติของเราให้ได้นะครับในการวิ่งในทุกๆวันที่สนามบินท่าใหม่นะครับมีเพื่อนวิ่งเยอะขึ้นนะครับมีเพื่อนครูหลายคนไปด้วยนะครับก็รู้สึกสนุกสนานดีในการออกกำลังกายนะครับออกเสร็จยืดเส้นยืดสายเสร็จก็ไปหาอะไรกินนะครับวันนี้จะกินอะไรดีนะครับอะโวคาโดปั่นกับข้าวต้มแล้วกันครับ สวัสดีวันพุธชุดลูกเสือครับทุกๆคนนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็มาทักทายเด็กนักเรียนทุกเช้านะครับมาสวัสดีนักเรียนทุกเช้าพูดคุยกันทุกๆเช้าเช่นเคยนะครับเป็นภารกิจประจำวันของครูเลยทีเดียวครับ เธอเป็นหมูเด้งที่ปลอมตัวมาใช่ไหม ฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กๆเตะบอลในทุกเวลานะครับที่มีคาบว่างนะครับวันนี้ก็เจอกับอาสมาด้วยมายืมของนะครับแล้วก็เจอแก๊งสองทับสามนะครับมาตามหาโทรศัพท์ให้เพื่อนนะครับสงสัยว่าอยู่ที่ห้องครูไม่มีนะครับก็หาแล้วไม่มีนะครับคาบว่างของนักเรียนแล้วก็ครูก็ว่างนะครับสามทหารเสือของครูขึ้นมาป่วนนะครับวันนี้อยากกินขนมนูนนวดไหล่ให้ครูนะครับบอกว่าอยากกินขนมนะครับมาป่วนครูทุกวันเลยนะครับเอาไปมาก็มาดูหมูเด้งด้วยกันนะครับหมูเด้งออนไลน์นะครับที่เว็บสตูดิโอนะครับถ่ายทอดสดสัตว์ชนิดต่างๆผ่านเว็บไซต์ของสวนสัตว์นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับมีคาบลูกเสือวันนี้นะครับแล้วก็เลิกงานแล้วเหมือนเดิมนะครับภารกิจวันนี้ไปออกกำลังกายนะครับเพื่อรักษา สภาพของตนเองมาตรฐานของคนอ่าของตนเองที่เคยทำนะครับ ก็ไปวิ่ง ห้า กิโลเมตรตามเดิมนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ มีดอกหญ้าข้างสนามบินบรรยากาศแบบนี้ทำให้คิดถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครบ หนึ่ง ปีที่ครูอ้นออกมาจากเทคนิคบ้านค่ายนะครับ ยังคิดถึงทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครบ หนึ่ง ปีที่ครูอ้นมาอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับ เจ็ด พฤศจิกาปีที่แล้วก็เป็นวันแรกที่ครูอ้นได้มาบรรจุ แล้วก็สอนอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์นะครับ ผ่านมาแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ครูอ้นอยู่ที่นี่ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็สนุกสนานมีความสุขได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ จากการเป็นครูอาชีวศึกษามาตั้ง สิบ กว่าปีนะครับ แล้วก็ต้องมาเป็นครูสพทสอนนักเรียนมัธยมนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างเช่นเดียวกัน แต่เชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เราได้เติบโตขึ้น ได้ประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ ทุกวันนี้สนุกสนานไปกับนักเรียนนะครับ ทุกๆวันเห็นไหมครับ มีเด็กมาหยอกมาล้อทุกวันนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ ครูเป็นคนสนุกสนาน แล้วก็เป็นคนที่ไม่เครียดกับบางเรื่องนะครับ ก็ทำให้เด็กๆนักเรียนอาจจะชอบที่จะมาพูดแซวพูดอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะครูก็ชอบเหมือนกัน เพราะบางทีครูก็ทักนักเรียนก่อน ก่อนนักเรียนจะทักครูอีกนะครับ ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ กับเด็กนักเรียนนะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีความสุขกับการที่เราได้เจอกัน ครูมีความสุขที่ได้สอนพวกเธอ พวกเธอก็น่าจะมีความสุขที่ได้เรียนกับครูบ้างนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้บอกตัวเองไว้ก่อนนะครับก็พูดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเติมเต็มเป็นประสบการณ์ให้ครูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพดีๆของเพื่อนครูที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลทุกๆคนครับ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับทุกคนเช้านี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ มาทักทายนักเรียนทุกเช้าที่โดมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับที่ห้องโสตนะครับ มีครูเต็มจัดหนักจัดเต็มในการถ่ายรูปอีกแล้วนะครับ เจอนักเรียนห้องตัวเองเลิกเรียนออกมาจากห้องเรียนอื่นก็ทักทายกันไปกันนะครับ ในวันนี้นะครับว่ากินข้าวกันหรือยังพักกันหรือยังในวันนี้นะครับ ถามไถ่กันไปวันนี้สอนเขียนแบบด้วยนะครับมสองนะครับแล้วก็ช่วงพักเที่ยงนะครับ ก็ไปกินข้าวที่โรงอาหารตามปกตินะครับ ก็ไม่วายมีมาหยอกครูทุกครั้งเลยนะครับ ในช่วงกินข้าวนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ มีข้าวบ้างครูครับอยู่ไหนครับ ผมจะมาหานะครับว่าแล้วก็มานะครับสองทหารเสือครูแล้วก็มาเปิดคลิป YouTube กินอาหารดูแล้วก็หิวนะครับ ดูไปก็หิวไปด้วยครูก็หิวไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าครูก็ดูไปด้วยนะครับ ตอนเวลาว่างนักเรียนขึ้นมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เย็นวันนี้นะครับ แต่งตัวออกไปวิ่งที่สนามบินตามปกติแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับ สนามบินมีการใช้งานก็เลยไม่ได้วิ่งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปวิ่งที่สวนสุขภาพนะครับ ไม่ได้มานานหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่มาอยู่ท่าใหม่ใหม่ๆก็มาที่นี่สลับกันไปกับสนามบินนะครับ แต่หลังๆครูอ้นก็จะไปวิ่งที่สนามบินมากกว่านะครับ วันนี้ก็มาเจอเสียเพชรทุเรียนซิ่งด้วย แล้วก็นักเรียนพอลอหลายคนนะครับ เก็บไปห้าโลเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนที่แต่เราก็วิ่ง ตามกำหนดของเราเหมือนเดิมนะครับ มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยนะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ด้วยหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวนะครับ หลังจากวิ่งเสร็จตบท้ายด้วยอะโวคาโดปั่นอีกหนึ่งแก้วเช่นเคยครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ ออกไปกินข้าวที่ร้านข้าวก็กับข้าวเริ่มหมดแล้วนะครับ ว่าจะกินกะเพราปลาหมึกไปถึงหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ วันเสาร์ของคนโสดก็ต้องซักผ้าเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้ผ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าไปวิ่งทุกวันนะครับ ชุดวิ่งอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ซักเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปตากตามระบบนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ วันเสาร์ต้องมาซักผ้าให้ทุกคนดูตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ก็ยังคงไปวิ่งตามปกตินะครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนกลับบ้านกันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เราก็ยังไปนะครับ ไปหาเพื่อนที่สนามบินเอาก็แล้วกันนะครับ วันนี้กลับมาวิ่งที่สนามบินเหมือนเดิมหลังจากที่เมื่อวานไปสวนสุขภาพมานะครับ วันนี้อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ออกมาที่สถานีสนามบินท่าใหม่ครับนี่ก็วิ่งไปสลับกับเดินนะครับ ก็พอได้เหงื่อนะครับ ไม่ได้พอได้ละเปียกหมดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับครูอ้นจำได้ว่าเมื่อช่วงตอนที่มาบรรจุใหม่ๆนี่นะครับรองเท้าสีแดงนี่ครูอ้นเจอต้นไมยราบต้นนี้นะครับ มันยังเล็กๆอยู่เลยนะครับทำเป็นปุ่มปิดการวิ่งของครูอ้นนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นี่เลยนะครับ แผ่กิ่งก้านสาขานะครับ เติบโตออกไปนะครับ จนถึงการร่วงโรยแล้วก็มีหญ้าขึ้นมาแซมด้วยนะครับ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากที่วิ่งเสร็จวันนี้ก็กลับไปที่ตลาดนะครับ ไปซื้อน้ำปั่นอะโวคาโดปั่นอีกหนึ่งแก้วเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ครูอ้นไม่ได้ไปวิ่งนะครับ อากาศเริ่มจะเย็นมาบ้างแล้วนะครับ ในบางวันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยในช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ที่บ้านก็เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ คุณพ่อส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ใช้รถเกี่ยวกันแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้แรงงานคนหรือรถสีกันแล้ว ก็คือใช้รถเกี่ยวแล้วก็ไปตากเอานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เก็บผ้าหลังจากที่ตากไว้เมื่อวานนะครับ ก็ตากข้ามคืนมาเลยทีเดียวนะครับ แห้งแล้วก็เก็บนะครับ เดี๋ยวเก็บไปขึ้นบนราววันนี้ไม่ได้ไปวิ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าวันนี้พักหนึ่งวันสัปดาห์ที่แล้วก็คือหกวันไปออกกำลังกายนี่มีคนมาวิ่งว่าวปล่อยว่าวบนฟ้าด้วยได้ยินเสียงสนุว่าวด้วยนะครับ ก็เลยพักไปก่อนหนึ่งวันนะครับหนึ่งสัปดาห์พักหนึ่งวันก็ยังดีนะครับ ก็มาฟังเสียงนกเสียงอะไรที่โรงเรียนตอนเย็นนิดนึงเดินออกมาเพื่อยืดเส้นยืดสายออกจากห้องนะครับ ทั้งวันวันนี้ไม่ออกไปไหนเลยนะครับเพราะว่ามีของกินซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยออกไปครั้งเดียวก็คือออกไปตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดีนะครับที่โรงเรียนตอนเย็นนะครับ อากาศเย็นสบายดีก็เดินพอได้ยืดเส้นยืดสายอย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากที่เดินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปตลาดหาอะไรกินในช่วงเย็นนะครับนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไปให้ถึงตลาดก่อนแล้วกันจะกินอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ไปถึงรถก็ไปเจอนี่นะครับ เด็กชายอัสมามาขายของช่วยแม่นะครับ ก็เลยไปจบที่ร้านน้ำปั่นอะโวคาโดปั่นเหมือนเดิมนะครับ กินทุกวันวันละแก้วเลยตอนนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนสบายๆครับ